สวยง่ายยังไงดี วันนี้กลับมาพบกับชุดนอนและหน้าสดเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ เดี๋ยววันนี้จะแชร์ Night Routine ให้ดูว่า ในหนึ่งคืนก่อนนอนเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ แรกที่เราใช้เลยก็คือโทนเนอร์ อายุ สี่สิบ แล้วเนาะ มันก็หลาย step นิดนึงเราก็ไม่อยากจะ เหี่ยวเนาะ โทนเนอร์อันนี้เราก็ใช้ของ ของที่มีอยู่นะ อะไรก็ได้ให้มัน clean แล้วแต่งบประมาณ อันนี้เรามีของเราใช้ลาแมก็ตามวัย อายุเยอะเราก็ต้อง ลงทุนนิดนึง เราก็ยังไม่พร้อมแก่ยังไม่พร้อมเหี่ยวเนาะ ก็เช็ดเพื่อทำความสะอาด หลังจากล้างหน้าแล้วเนาะ อีกรอบนึงก่อนลงตัวบำรุงอื่นๆ ก็หลังจากเช็ดเสร็จ ตัวต่อไปที่ลงก็คือจะเป็นน้ำตบ ตอนนี้เรามีของ Dior อยู่เนาะ เป็นรุ่น Whitening ก็เทใส่มือเลย เรารู้สึกว่าเราใช้กับมืออ่ะ มัน work กว่า ใช้สำลีมันเปลือง ก็ ละเลงไปเลย ทั้งหน้าเลย จริงๆน้ำตบก็ ถ้ายังเป็นอายุยังไม่เยอะเนาะ เราก็ใช้อะไรที่มันแบบยังไม่ต้องมีราคาสูงนะก็ได้ แค่ให้มันแบบมีความชุ่มชื้นหรือ หรือถ้ายังไม่มีงบก็ยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เอาจริงๆมันก็เป็นแค่ขั้นตอนเสริมอีกอันนึง เทมาเยอะเกินไปเหลือๆก็ลูบคอ ทามือไปนะ กันเหี่ยว อะไรที่มันจะเหี่ยวเราก็ทาไปให้หมดเหลือๆอะไรอย่างงี้ก็ทาไป หลังจากน้ำตบเสร็จแล้ว อันนี้เป็น ขั้นตอนพิเศษแอดขึ้นมาเนาะ ตอนนี้เราก็กังวลเรื่องริ้วรอย แล้วก็หันมาใช้ เอ่อ พวกวิตามินซี อันนี้เป็นของยี่ห้อเฟมมุย ซื้อมาจากร้าน บี เอฟ เอฟ เนาะ ก็เนี่ยแหละตาม บล็อกเกอร์ทั้งหลาย หนึ่งปั๊ม เวลาเราเรียงลำดับการทานะ เราก็จะทาตามเนื้อของมัน อะไรที่ อ่า หนืดน้อยสุดลงเป็นอันดับแรก แต่ก่อนเราก็มักจะกังวลนะ เอ๊ะ มันเป็นอะไร เป็นมอยเจอไรเซอร์ หรือเป็นอะไร แล้วเราจะต้องลงอะไรก่อนอะไรหลัง อันนี้ก็ง่ายๆ ก็ไม่ ไม่มีอะไร ก็ลงตาม เนื้อมัน อันไหนที่มันเป็นน้ำๆ ก็ลงไปอันดับแรกๆเลยเนาะ อะไรข้นๆ ก็ลงไปท้ายสุด อันนี้พวกวิตามินซีมันก็คล้ายๆกับจะเป็น step หลังน้ำตบเนาะ อันนี้เป็นเสริมขึ้นมา แต่ว่าถ้าใครยังอายุไม่เยอะ ยังไม่กังวลเรื่องริ้วรอยอะไรเงี้ย ก็ข้าม step นี้ไปก็ได้ ถัดมาก็จะเป็นตัว Pre Serum อันนี้เราก็ยังเป็น แฟนของ Dior อยู่ตอนนี้ช่วงนี้เนาะ นี่ก็จะหนืดขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้เป็นตัว Pre Serum หลังจาก pre เซรั่มเสร็จก็ลงตัวเซรั่มอันนี้เรามองว่าจำเป็นสำหรับคนอายุเยอะเนาะเซรั่มอะไรก็ได้ ทุกยี่ห้อมีเซรั่มก็เลือกตามที่เรากังวล ถ้าเราเน้นผิวขาวก็เลือก whitening เน้นริ้วรอยเราก็เลือกรุ่นที่มันเป็นริ้วรอย แต่ทีนี้เราอะอายุเยอะแล้วแบบหลักสี่เนาะมันก็จะเป็นแบบขั้นสุดและก็ต้องลงทุนกับครีมบำรุงนิดนึงฉะนั้นเราก็ใช้ของของ Dior เหมือนกันนะ อันนี้มันเป็นรุ่นที่ออกมาสำหรับแบบปีละปีละครั้งอะ่ะ เป็นเหมือนเป็นรุ่นพิเศษ ราคาค่อนข้างสูงแล้วถามว่าดีแบบเห็นผลอะไรอย่างนั้นไหมก็ ก็ก็ได้เราว่าใช้เซรั่มธรรมดาก็ได้ไม่ต้องถึงขั้นลงทุนขนาดนั้นแต่แค่ขอให้มันเป็นรุ่นที่มันเป็นแบบช่วยเรื่องริ้วรอยเนาะสำหรับคนอายุสี่สิบแต่ถ้าเป็นแบบสามสิบยี่สิบต้นๆอะไรเงี้ยเราว่าใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่มันแบบขอให้เป็นเซรั่มอาจจะ ถ้าเด็กๆเราก็จะกังวลเรื่องขาวใสใช่ไหมเราก็ใช้รุ่น whitening เนาะแต่พออายุเยอะขึ้นมาอีกหน่อยเราก็จะกังวลเรื่องริ้วรอยเราก็จะไปเน้นพวกริ้วรอย มันก็จะมี step level นะในแบรนด์แต่ละแบรนด์ก็แล้วแต่ช่วงอายุไปใช้ให้เหมาะสมแต่ขอให้ใช้ หลังจากเซรั่มเสร็จอันนี้ก็คือเป็นจริงๆแล้วเป็นตัวหลักก็คือตัวมอยเจอไรเซอร์ก็เป็นตัว La Crème ของ Dior เช่นการออกเสียงผิดยังไงขอโทษด้วย ก็เป็นซีรีส์ของเขานะ เป็นรุ่นกระปุกสีทองก็คือเป็นรุ่นสำหรับขั้นสุดของเราแล้ว ก็จะลงทุนนิดหนึ่งปาดขึ้นมา แล้วแต่ว่าใช้เยอะใช้น้อยคือไม่ต้องหนามากนะ เอาเท่าที่พอพอทาพอกับหน้าเรา ไม่ต้องหนามาก แต่ขอให้แบบลงให้ทั่ว ทีนี้คุณสมบัติแต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรจำเป็นอะไรยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง แต่อาจจะไม่ใช่คลิปนี้เนาะไว้ค่อยมาดูกันอีกทีว่า แต่ละตัวเนี่ยเราจะมาแนะนำตัวหลักๆที่จำเป็นจะต้องมีเนาะบางตัวมันเป็นตัวเสริมอาจจะแล้วแต่กำลังทรัพย์ถ้ามีก็ก็ก็ซื้อมาเติมในรูทีนเราได้ แต่ว่าถ้าคนที่สำหรับเออยังไม่ค่อยมีงบ แต่ว่าเราห่วงเรื่องความสวยงามเนี่ยเราก็จะมีตัวแนะนำเนาะเดี๋ยวเรามาแชร์กันว่าอะไรที่ควรจะต้องมีเป็นหลักๆเนาะหลังจากเราลงครีมอ่าเรียบร้อยแล้ว ก็เมื่อกี้เราเหลือทาคอไปก็ทาคอไป แต่ว่าถ้ามันตักขึ้นมาแต่ละทีมันก็ไม่เหมือนกันแต่ละวันนะ ก็คือถ้าเอ่อเหลือก็ทาคอ ถ้าไม่เหลือเราก็อาจจะเป็นตัวที่ราคาถูกลงมาหน่อย เพื่อให้แบบคอเราไม่เหี่ยวอ่ะ ส่วนใหญ่คนมักจะลืมทาคอ เราไม่ลืมนะ ต้องทาไปด้วย อีกอันที่เราห่วงมากสุดก็คือตา ตาเราเหี่ยว เราก็จะสรรหาว่า เออ eye cream อะไรที่มันน่าจะดี ซึ่งเราก็เหมือนเดิม เวลาซื้ออะไรเราชอบซื้อทั้งยี่ห้อทั้งเซ็ตเนาะ อันนี้ก็คือเป็นรุ่นฝาสีทอง รุ่นสีทองนะ Dior อันนี้สำหรับ eye cream ตอนกลางคืนเราจะโบกยังไงก็ได้ไม่เป็นไร แต่ขอให้หน้าไม่แห้ง เพราะว่า ถ้ายิ่งนอนห้องแอร์เนาะผิวมันจะแห้งแล้วคนอายุเยอะนะแต่ก่อนเราเป็นคนผิวมันนะ เดี๋ยวนี้พออายุสี่สิบปุ๊บเรารู้สึกได้ว่าหน้าเราแห้งลงเยอะอะ มันเป็นไปตามวัยเหมือน ผิวมันก็ขาดน้ำด้วยอะ เราก็เลยจะเน้นพวก เริ่มเติมน้ำอะไรพวกนี้แล้วนะ ถึงแม้จะจริงๆก็ดูเหมือนจะผิวมัน แต่จริงๆก็แห้งด้วย ก็จะบำรุง ทาตาไปเสร็จแล้ว เรียบร้อย กี่ตัวนับปะ ไม่รู้ เดี๋ยวลองนับดูนะ โทนเนอร์ น้ำตบ วิตามินซี พรีเซรั่ม เซรั่ม ครีมทาหน้า ครีมทาตา เจ็ดอย่าง สุดท้ายที่ลืมไม่ได้ เราเป็นคนปากแห้งมาก อันนี้เราใช้ของ ทรี Lab ซื้อมาจาก บี เอฟ เอฟ ก็เขาบอกว่าตัวเนี้ย มันช่วยความชุ่มชื้นแล้วก็เหมือนทำให้ปากมัน มันไม่คล้ำ ส่วนใหญ่อะเวลาคนทาลิปก็มักจะเวลาเราทาลิปสีๆเนาะ บางทีเรา ไม่ได้เช็ด เราลืมเช็ด เวลาเราลืมเช็ดบ่อยๆมันสะสม ก็จะเห็นว่าขอบปากอะมันจะเริ่มดำๆ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าคน ไม่ลืมนะ ส่วนใหญ่เราลืมตลอดก็คือ ให้เช็ด ลิปด้วยนะ เวลาเช็ดหน้าเช็ดเครื่องสำอางอะไรเงี้ย หรือว่าสครับปากบ้างก็ได้อะไรเงี้ย แต่เราไม่ค่อย เราก็เลยจะหาลิปที่มันชุ่มชื้นด้วย แล้วก็สครับผิวด้วย จบขั้นตอนของการทาหน้าของเรา อาจจะดูเยอะ แล้วก็ท้อแท้กันไปก่อนหรือเปล่า แต่เราแนะนำว่าถ้ายังไม่อยากแก่หรือว่ายังไม่อยากเหี่ยวเร็ว จริงๆมันก็เหี่ยวแหละตามวัย ถ้าไม่ได้ไปพึ่งคุณหมออะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าทาครีมเนี่ยมันก็ช่วยได้ เรื่องผิวด้านนอกเนาะ เรื่องส่วนผสมหรือเรื่องอะไรว่าข้อดีข้อเสียของ แต่ละตัวที่เราลงไปฟังก์ชันหน้าที่ของมันแต่ละตัวมันทำยังไงอะ เรามาแชร์กันอีกคลิปหนึ่งว่าครีมหลักๆที่ควรจะต้องมี แต่ไม่จำเป็นจะต้องมีทุกตัวอย่างที่เราใช้เมื่อกี้ก็ได้นะ แล้วแต่กำลังทรัพย์แล้วก็ ลักษณะผิวแล้วก็อายุด้วย แต่ขอให้มี และเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันว่าส่วนประกอบที่สำคัญ ถ้าถ้าเราพอจะ search มาแชร์กันได้นะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้ดู ฝากติดตามว่าเรา ดูแลผิวของเรายังไงในอายุ สี่สิบ เนาะ หรือว่าคนที่ยังอายุไม่ถึงแต่อยากเริ่มดูแลตัวเองก็เผื่อจะช่วยเป็นแรงบันดาลใจว่าเราเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย อย่าให้อายุมันทำให้เราท้อแท้กับการดูแลร่างกายเนาะ ขอให้ทุกคนสวยไปกับเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย